สกอตต์แม็กโทมิเน่ไม่เสียใจนะที่ย้ายมาอยู่นาโปลีชอบว่ามีความสุข ชี้ว่าอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยไม่ได้โหดอย่างที่หลายคนเห็นนะครับสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับยืนยันไม่เสียใจเลยที่ย้ายมาร่วมทีมนาโปลีพร้อมทั้งพูดว่าอันโตนิโอคอนเต้กุนซือของเขาเนี่ย ไม่ใช่คนที่โหดเหี้ยมอย่างที่คนอื่นคิดนะครับสตาร์ทีมชาติสกอตแลนด์อย่างแม็กโทมิเน่ย้ายมาอยู่กับนาโปลีซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ และเป็นกำลังสำคัญช่วยนาโปลีคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็เป็นที่รักของแฟนบอลอย่างรวดเร็วพร้อมตั้งชื่อแบบชาวเนเปิลบอกว่า เอ็ม ซี Fam นะครับซึ่งคำว่า Fam เนี่ยมีความหมายว่า my brother แม็กโทมิเน่กล่าวกับ บี บี ซี Sport บอกว่า มันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่แต่เป็นสิ่งที่ตรงไปตรงมามากๆผมได้เห็นแฟนบอลที่หลงไหลเกมลูกหนังผมเห็นโค้ชผมเห็นนักเตะและผมเห็นโอกาสที่จะยกระดับอาชีพของตัวเองให้ก้าวหน้าและผมก็คว้ามันได้ ผมไม่มองย้อนกลับไปเลยนะใช้เวลาไม่นานในการตัดสินใจเพราะผมรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและผมจะไม่มีวันเสียใจเลยในชีวิตในทันทีที่ผมตั้งใจทำอะไรผมก็ต้องการทำมันแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาฉุดรั้งคุณได้ ผมรักที่นี่มากๆผมรักแฟนๆผมรักเพื่อนร่วมทีมผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมทีมกับบิลลี่กิลมอร์ทุกวัน ไม่ได้เจอกันแค่ในทีมชาติสกอตแลนด์และเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อพูดถึงการทำงานกับอันโตนิโอคอนเต้ซึ่งทางแม็กโทมิเน่บอกว่า ผู้จัดการทีมชั้นยอดเยี่ยมเลยเขาคาดหวังอย่างสูงและเขาก็มีโครงสร้างและไอเดียที่ชัดเจนว่าเขาต้องการให้ทีมเล่นยังไง แต่เขาไม่ได้โหดเหี้ยมอย่างที่คนอื่นคิดเขามีด้านดีในตัว คุณสามารถคุยกับเขาได้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเมื่อพูดถึงการซ้อมและการทำงานมันคือธุรกิจเรามาที่นี่เพื่อทำงานเรามาเพื่อชัยชนะและเราทุกคนต่างมีความทะเยอทะยานเหมือนกันไม่อย่างนั้นเราคงไม่มาถึงที่นี่นะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับบอกว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองคิดผิดเลยที่ย้ายมานาโปลีแล้วก็บอกว่าคอนเต้ไม่ใช่คนที่โหดเหี้ยมนะครับ ต่อที่ข่าวสารของแมนยูครับมีรายงานว่าแมนยูอาจจะคว้าตัวอาดัมวาตันในตลาดหน้าหนาวนี้หกสิบล้านปอนด์นะครับมี plan แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงครับวางแผนที่จะทุ่มเงินกว่าหกสิบล้านปอนด์นะเพื่อจะคว้าตัวอาดัมวาตันกองกลางตัวเก่งของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคม ผู้บริหารของแมนยูครับเชื่อว่าข้อเสนอจำนวนดังกล่าวจะเพียงพอที่จะทำให้ทางด้านคริสตัลพาเลซเนี่ยขึ้นสู่ขึ้นสู่โต๊ะการเจรจาในการขายเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของพวกเขา ทัพแมนยูเนี่ยไม่สามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองกลางในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้ว่านั่นจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของทีมก็ตามนะครับ แต่พวกเขาก็มีแผนที่จะทำแบบนั้นก่อนฤดูกาลหน้าโดยคู่หูที่อมริมชื่นชอบอย่างมากก็คือคาเซเมโร่แล้วก็บรูโน่ ฟ ร์นันเดสกำลังเป็นเป้าหมายในการจับตามองในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็หลายทีมก็ให้การจับจ้อง รายงานจาก Daily Star บอกว่ารูเบน อโมริมติดตามความคืบหน้าของอดัมวอร์ตันที่เซลเฮิร์สพาร์คมากๆ และชื่นชอบกองกลางรายนี้สุดๆ โค้ชอย่างอโมริมเองครับเชื่อว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างอดัมวอร์ตันเนี่ยมีเทคนิคฝีเท้าที่ดีพอที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กองกลางตัวเก่งรายนี้มีบทบาทสำคัญในการพาคริสตัลพาเลซนะครับโอ้คว้าแชมป์เอฟเอครับแล้วก็ผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลยุโรปได้สำเร็จขณะที่ชื่อเสียงของวอร์ตันยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็รอแล้วกันนะรอดู ใจมันรักครับฉะนั้นของมาคัส แรชฟอร์ดสนใจย้ายไปอยู่ที่บาร์ซ่าถาวรทีมเดียวเท่านั้นไม่สนทีมอื่นนะครับ มาคัส แรชฟอร์ดครับดรแรชครับมั่นใจนะว่าจะย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่าอย่างถาวรเท่านั้นแม้ว่าจะมีสโมสรใหญ่ๆอื่นๆให้ความสนใจอยู่ก็ตามนะครับ ดาวเตะทีมชาติอังกฤษอย่างแรชฟอร์ดอยู่ในระหว่างการยืมตัวจากแมนยูไปอยู่กับบาร์ซ่าเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลและทางบาร์ซ่าเองครับมีออปชั่นในการซื้อขาดในราคา ยี่สิบหก ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์หน้า ผลงานและฟอร์มการเล่นของแรชฟอร์ดกับบาร์ซ่ากำลังเป็นที่จับตามองของหลายๆสโมสรในยุโรป แม้แต่เปเชก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงหลังจากทั้งสองสโมสรเนี่ยพบกันในเกมแชมเปี้ยนลีกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับรายงานจากเดอะมิเรอร์บอกว่ามาคัส แรชฟอร์ด ดรแรชดาวยิง introvert ครับ มุ่งมั่นที่จะทำผลงานให้ดีพอที่จะได้ย้ายมาอยู่บาร์ซ่าอย่างถาวรเท่านั้นเพราะสโมสรแห่งนี้คือทีมในฝันของแรชฟอร์ดหากย้ายที่จะย้ายออกจากแมนยูนะเขาขอมาที่บาร์ซ่าทีมเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่สนทีมอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสำหรับดรแรชนะครับก็รอดูแล้วกันนะ ว่าสุดท้ายผลงานจะปังแล้วก็จะได้ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าอย่างสมใจอยากหรือเปล่า รอติดตามได้เลยนะครับโอ้โหน่าสนใจมากๆครับสำหรับสถานการณ์ของแรชฟอร์ดหลังจากจบฤดูกาลนี้ รอซัมเมอร์หน้าแล้วกันครับบาร์ซ่าอดเซ็นเอยองติดกฎฟีฟ่านะครับ บาร์เซโลนากำลังจับตามองคานเอต้าเอยองนะครับศูนย์หน้าของเลวันเต้เนาะซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโรแต่ติดปัญหาสำคัญคือไม่สามารถย้ายทีมในเดือนมกราคมได้นะครับ การย้ายในตลาดหน้าหนาวนี้จะไม่เกิดขึ้นตามกฎของฟีฟ่าเรื่องการลงเล่นให้มากกว่าสองสโมสรในฤดูกาลเดียวเอต้าเอยองเนี่ยซึ่งย้ายจาก บี อาร์ เอล มาอยู่กับเลวานเต้เพียง สาม ล้านยูโรตอนนี้ระเบิดฟอร์มสุดร้อนแรงในลาลิก้าครับยิงไปแล้ว ห้า ประตูและทำอีก สาม แอสซิสต์จาก แปด นัดแรกของฤดูกาลจนบาร์ซ่าเริ่มให้ความสนใจอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามครับกฎข้อ ห้า ของฟีฟ่าเนี่ยระบุชัดเจนว่าผู้เล่นไม่สามารถลงสนามให้ สาม สโมสรในฤดูกาลเดียวกันได้ซึ่งในกรณีนี้เอต้าเอยองเนี่ยได้ลงเล่นแล้วก็ยิงประตูให้กับ บี อาร์ เอล ไปแล้วก่อนจะถูกขายมาให้เลวันเต้นะครับนั่นหมายความว่าบาร์เซโลนาครับจะต้องรอถึงช่วงซัมเมอร์หน้านั่นก็คือซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก หากต้องการคว้าดาวยิงรายนี้มาร่วมทีมจริงๆนะครับ ก็ถือว่าติดกฎนะครับยังเอามาไม่ได้ครับสำหรับ เอต้าเอยองนะครับโอ้โหดาวยิงตัวร้อนแรงเลยของเลวันเต้ตอนนี้ครับฟอร์มสุดฮอตร่างกายกำยำบึกบึนนะครับโอ้โหรอดูในระยะยาว ว่าจะได้ย้ายทีมสมใจอยากหรือไม่